สวัสดีคุณผู้ชม Sport Bar ทุกท่านค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Sportbar Story นะคะ รายการที่พร้อมเสิร์ฟเรื่องราวที่น่าสนใจของวงการฟุตบอลต่างประเทศทั้งในแล้วก็นอกสนาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอดีตที่น่าจดจำหรือว่าเรื่องปัจจุบันที่น่าสนใจ เราก็ไม่พลาดที่จะหยิบยกแล้วก็นำมาให้คุณผู้ชมได้ชมไปพร้อมๆกันค่ะ และในวันนี้นะคะ Sportbar Story ไปดูกันที่ชายผู้ซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นกุนซือสมองเพชรค่ะ อย่างเจอร์เก้น คล็อปป์ผู้ที่พาทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จอย่างมากมายเลยนะคะ ทั้งการเป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาล 2018-2019 แชมป์ยูฟ่าซูเปอร์คัพ 2019 แชมป์สโมสรโลกหรือว่าฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ 2019 และแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2019-2020 ยังไม่หมดค่ะ ยังเป็นแชมป์คาราบาวคัพฤดูกาล 2021-2022 และแชมป์ FA คัพฤดูกาล 2021-2022 นะคะ จนกระทั่งมาถึงซีซั่นนี้ค่ะ ซีซั่น 2023-2024 หงส์แดงยังคงมีลุ้นคว้าแชมป์อีกหลายแชมป์เลยนะคะ ทั้งพรีเมียร์ลีก ยูโรปาลีก คาราบาวคัพ และ FA คัพซึ่งก็ปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะ ว่าเจอร์เก้น คล็อปป์กุนซือใหญ่ของหงส์แดง คือคนที่เข้ามาทำให้ทีมเนี่ยมีความลงตัวซึ่งหากว่าจะเปรียบว่าคล็อปเป็นเชฟ ก็คงจะเป็นเชฟที่ฝีมือดีมากๆเลยนะคะ สามารถผสมผสานวัตถุดิบที่มีให้กลมกล่อมลงตัวแบบสุดๆไปเลยล่ะค่ะ โดยเฉพาะในเกม FA คัพอังกฤษฤดูกาล 2023-2024 รอบที่ 3 เมื่อวันเสาร์ที่ 6 มกราคมที่ผ่านมา ในเกมที่บุกไปเยือนปืนใหญ่อาร์เซนอลรูปเกมเนี่ยต้องยอมรับเลยนะคะว่าหงแดงตกเป็นรอง แต่ว่าด้วยกึ๋นของคล็อปค่ะ เขาก็สามารถเปลี่ยนความเป็นรองให้กลับมาพยองได้ ด้วยการเริ่มจากการเปลี่ยนตำแหน่งการยืนนะคะ โดยเฉพาะในรายของดาวินนูนเยส ที่ขยับจากหน้าเป้าไปเล่นด้านซ้าย และหลุยส์ดิอาซขยับจากหน้าซ้ายมายืนหน้าฝั่งขวา จนเกมที่เป็นรองเนี่ยกลับมาดูดีขึ้นทันตาเลยละค่ะ นักเตะนะเล่นกันได้อย่างออกรสออกชาติและเมื่อถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนตัวนะคะ คล็อปก็เลือกตัวที่เปลี่ยนลงมาแล้วก็ทำให้เกมยิ่งมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น อย่างเช่นโชต้าหรือว่ากราเฟนแบกค่ะ จนเป็นที่มาของชัยชนะ 2-0 และผ่านเข้าสู่รอบ 4 ต่อไปนะคะ แม้นัดนี้ลิเวอร์พูลจะไม่มีทั้งโมฮัมเหม็ดซาลาห์และเฟอร์จิลฟานไดค์ก็ไม่มีผลแต่อย่างใดละค่ะ สิ่งนี้แสดงให้เห็นเลยแหละค่ะว่าไม่มีใครรู้จักหงแดงและศักยภาพนักเตะในทีมได้ดีไปกว่าผู้ชายที่ชื่อเจอร์เก้น คล็อปป์อีกแล้วนะคะ โดยหลังจบเกม FA คัพชนะปืนใหญ่ค่ะ เจอร์เก้น คล็อปป์ก็ไม่พลาดที่จะออกมาชื่นชมลูกทีมที่ตอบสนองต่อเกมนี้ได้เป็นอย่างดีนะคะว่าภูมิใจมากเพราะว่ามันคือการประกบคู่มาเจอคู่แข่งที่ยากค่ะ ซึ่งเรียกได้ว่ายากที่สุดที่เราเคยเจอมา อาร์เซนอลจัดทีมแตกต่างไปจากเดิมเล็กน้อย ซึ่งเป็นเรื่องที่ฉลาดมากนะคะ ทีมเราเองก็เปลี่ยนแปลงเล็กน้อยตอนพักครึ่ง จากนั้นเราได้อยู่ในเกมจริงๆตอนครึ่งหลัง เราทำประตูได้แล้วก็ส่งเด็กลงสนามสู้กันถึง 95 นาที ตอนนี้ถึงเวลาที่เราได้พักเบรกหนีหนาวกันแล้วล่ะค่ะ เจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลเนี่ยย้ายเข้ามาเป็นครอบครัวของหงส์แดง 8 ปีแล้วนะคะ โดยที่กุนซือชาวเยอรมันเนี่ยเข้ามาทำหน้าที่ที่แอนฟิลด์เมื่อวันที่ 8 ตุลาคมปี 2015 แล้วก็พาทีมประสบความสำเร็จอย่างมากมายค่ะ สิ่งหนึ่งที่ต้องยอมรับในตัวของเจอร์เก้น คล็อปป์ก็คือการมีสายตาที่เฉียบคมมากๆนะคะในการมองเห็นศักยภาพนักเตะหลายต่อหลายรายที่คล็อปป์สามารถดึงศักยภาพออกมาได้อย่างไม่น่าเชื่อ จนสามารถก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะแถวหน้าค่ะ อย่างเช่นซาดิโอมาเน่อดีตดาวยิงลิเวอร์พูลนะคะ เขาเข้ามาด้วยค่าตัว 35 ล้านปอนด์นี่ถูกมองว่าเป็นการซื้อตัวที่เสี่ยงของกุนซือชาวเยอรมันค่ะ แต่ว่าเขาพิสูจน์ตัวเองได้ตั้งแต่ฤดูกาลแรกนะคะ จนเรื่องของค่าตัวของเขานั้นกลายเป็นเรื่องที่ถูกมองข้ามไปเลยแหละค่ะ หรือแม้แต่โมฮัมเหม็ดซาลาห์ปีกทีมชาติอียิปต์ไม่ประสบความสำเร็จกับเชลซีและโรม่านะคะ แต่เมื่อย้ายมาอยู่ในอ้อมอกของคล็อปป์ที่ลิเวอร์พูลในปี 2017 กลับกลายเป็นกองหน้าที่อันตรายที่สุดคนหนึ่งในโลกเลยล่ะค่ะ จนเคยมีกูรูดังของ Sky Sports เนี่ยพูดถึงสาเหตุที่ทำให้ซาร่าล้มเหลวในการค้าแข่งกับเชลซีนะคะ แต่ว่ามากระฉูดสุดๆกับลิเวอร์พูลว่าเป็นเพราะกุนซือของทีมนั้นๆแหละค่ะ ไม่ได้ให้ความสนใจหรือว่าเอาใจใส่นักเตะอย่างซาร่ามากนักนะคะ แต่ว่ามันไม่ใช่สำหรับคล็อปเพราะว่าคล็อปเนี่ยมีความเชื่อมั่นในตัวซาร่านอกจากนี้ค่ะยังมีนักเตะที่น่าจับตามองในยุคของคล็อปที่อาจจะเรียกได้ว่าเมื่อพวกเขามาอยู่ในอ้อมอกคล็อปแล้วต้องมีการเปลี่ยนแปลงจากนักเตะธรรมดาสู่ตัวท็อปค่ะ อย่างเช่นแม็กอลิสเตอร์ โซบอสไลหรือแม้แต่ดาวินนูเยส ในส่วนสไตล์การเล่นของคล็อปนะคะเป็นกุนซือที่ขึ้นชื่อในเรื่องของการเพรสหนักเลยค่ะเล่นเกมรุกเร็วบุกตั้งแต่แดนหน้า เมื่อแย่งบอลได้ก็เดินเกมรุกทันทีนะคะ หรือที่เรียกระบบการเล่นแบบ Gegenpressing จึงปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะว่าระบบแบบนี้เนี่ยส่งผลกระทบให้นักเตะได้รับบาดเจ็บอยู่บ่อยครั้งนะคะ ประกอบกับอายุนักเตะที่มากขึ้นสำหรับนักเตะแกนหลักหลายๆคนเมื่อซีซั่นก่อนหน้านี้แหละค่ะทำให้ร่างกายของนักเตะเนี่ยกรอบ แล้วยังมาเจอกับระบบการเล่นที่มีความเข้มข้นสูงนะคะ แถมยังมีการแข่งขันที่ถี่ยิบเลยนี่คืออีกปัญหาของลิเวอร์พูลก่อนหน้านี้แหละค่ะ ส่งผลให้ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยพวกเขามีผลงานที่ไม่ดีเท่าที่ควรนะคะ จบอันดับที่ 5 ของตาราง ได้สิทธิ์ไปเล่นฟุตบอลถ้วยยูฟ่ายูโรปาลีก ในส่วนของฟุตบอลถ้วย FA คัพก็ตกรอบ 32 ทีมสุดท้าย คาราบาวคัพเนี่ยตกรอบ 16 ทีมสุดท้าย ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกตกรอบ 16 ทีมสุดท้ายไปเช่นกันนะคะ แต่มาในฤดูกาลนี้ค่ะ การได้ตัวนักเตะพลังหนุ่มมาเสริมทัพ ทั้งทางด้านของโดมินิกโซบอสไลนะคะ ซึ่งเป็นกองกลางกัปตันทีมชาติฮังการี และในส่วนของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์กองกลางทีมชาติอาร์เจนตินาค่ะ ไรอันกราเฟนแบกนี่เป็นกองกลางสารพัดประโยชน์เลยนะคะ วาตารุเอนโดกองกลางตัวรับ เหล่านี้คือลิเวอร์พูลยุค 2.0 ที่เข้ามาทำให้ลิเวอร์พูลซีซั่นนี้ดีอย่างเห็นได้ชัดค่ะ ขึ้นมาเป็นจ่าฝูงของตาราง โดยเฉพาะในลีก 13 นัดหลังสุดพวกเขาไม่แพ้ใครเลยนะคะ ถึงขั้นมีลุ้นแชมป์ฤดูกาลนี้ก็ว่าได้ ส่วน FA คัพค่ะ ก็สามารถผ่านเข้าสู่รอบที่ 4 หรือว่ารอบ 32 ทีมได้เช่นกัน ด้านคาราบาวคัพรอบรองชนะเลิศนัดแรกเมื่อคืนวันพุธที่ 10 มกราคมที่ผ่านมานะคะทัพหงแดงลิเวอร์พูลก็โชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมเลยค่ะ เปิดรังแอนฟิลด์เอาชนะเจ้าสัวน้อยฟูแล่มมาได้ก่อนในเกมแรก 2-1 แม้ว่าจะโดนฟูแล่มยิงนำก่อนจากวิลเลียนนะคะแต่นี่ก็เป็นอีกนัดแหละค่ะ ที่คล็อปเนี่ยแก้เกมพาทีมพลิกสถานการณ์มาคว้าชัยชนะไปได้ โดยการทวงประตูคืนมาได้ 2 ประตูรวดในครึ่งเวลาหลัง จากเคอร์ติสโจนและประตูที่ 2 ค่ะ ซึ่งเป็นประตูชัยของเจ้าบ้านนะคะ เกิดจากการประสานงานกันของ 2 ตัวสำรองอย่างดาวินนูเยสที่ผ่านบอลให้กับกักโป ซึ่งแม้นัดที่ 2 จะต้องกลับไปเล่นในบ้านฟูแล่มในคืนวันพุธที่ 24 มกราคม 2567 ในเวลา 3 นาฬิกา แต่ก็ดูว่าเส้นทางสู่การคว้าโทรฟี่เนี่ยคงไม่ยากสำหรับหงแดงแล้วล่ะค่ะ หลังจบเกมนี้นะคะทัพหงแดงแฮปปี้กันทั่วหน้าเลยล่ะค่ะ โดยเฉพาะเจอร์เก้น คล็อปป์นายใหญ่เนี่ยออกปากชมเคอร์ติสโจนส์เลยนะคะ ว่ามีความสำคัญกับทีม เป็นนักเตะชั้นยอด ด้วยการใช้ทักษะแล้วก็พัฒนาเกมรับได้อย่างชัดเจน ซึ่งทำให้เขาเนี่ยเป็นนักเตะที่เข้าใจเกมได้มากยิ่งขึ้น และในที่สุดเขาก็แสดงให้เห็นถึงคุณภาพที่มากขึ้นเช่นกัน ในส่วนของรูปเกมค่ะคล็อปเผยว่ามันเป็นเกมที่ลำบากนะคะ ครึ่งแรกเนี่ยสร้างปัญหาให้กับตัวเองเยอะไปหน่อยค่ะ และพวกเขาก็เล่นเกมรับได้อย่างรัดกุมนะคะ ก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงกันในช่วงพักครึ่ง ซึ่งนักเตะของเขาก็ทำได้ดีด้วยนะคะ ครองเกมได้ทำประตูได้ และทุกอย่างก็เป็นไปได้ด้วยดี แม้ว่ามันจะไม่ใช่เกมที่ดีที่สุดเท่าที่เราเคยเล่นมาก็ตาม นี่เป็นอีกเกมค่ะที่แสดงให้เห็นถึงการเป็นกุนซือสมองเพชรด้านการแก้เกมของคล็อปนะคะ การมีนักเตะให้เลือกใช้อย่างเพียงพอทำให้เขาเนี่ยเลือกเปลี่ยนคนให้มาอยู่ได้ถูกที่ถูกเวลาง่ายขึ้นแล้วค่ะ จะเห็นได้ว่าหลายต่อหลายเกมแล้วนะคะ ที่เขาเนี่ยสามารถใช้ตัวสำรองลงมาสร้างความแตกต่าง แล้วก็ทำให้เห็นชัดว่าไม่มีใครรู้จักลิเวอร์พูลได้ดีไปกว่าเจอร์เก้น คล็อปป์อีกแล้วล่ะค่ะ